ค่ะพี่น้อง
<laughs>
หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว มื้อนี้ก็ทาแม่กับน้องสาวหล้าไปหา บ่แม่นน้องสาวหล้า น้องสาวกลางไปหาพี่น้อง โอ้ย เห็ดปลวกค่ะ เห็ดปลวก กล้องบ่อยากชัดเด้อพี่น้องเอ้ย กล้องมัว เพราะว่ามันถืกน้ำเนาะ โอ้ย ไปเก็บเอาอยู่ อีหยังคือมาดอกน้อยดอกย่อยแท้อันนี้นะเฮ้อ
ปลวกกระดอกก็อย่างนี้แหละ
มันมัวพี่น้อง กล้องก็ได้ โอ้ย จักแนวใดเนาะ อุ้ย
มันเต็มเลย
จักสิเกี่ยวทางใด หารถหาอยู่ หาลงไปเบิ่งอยู่
เลาะเบิ่งสองเทื่อสามเทื่อ
เลาะเบิ่งอยู่ได้ หากบ่ได้เกี่ยว พี่น้อง เฮาสิมาขุดตีนเห็ด
ร้อน อุ่นทำไมเนี่ย
อันนี้ก็คือบ่ทันได้ล้าง จักอิหยังแหละพี่น้องเอ้ย วุ่นวายสหายะ
โอ้ย ถึงเลย
โอ้ย แป๊บหนึ่ง อีก 5 นาทีพู้น มันจังสุก
คันกูนี่ป้งมากินแต่เหิงแล้ว กูมันกูนี่ใส่พร้อมกัน
โอ้ย สุกแล้วป่านนี้นะอ้วนเอ้ย
เส้นกับอันนั้น
ลวกมาม่าพี่น้องเอ้ย
ที่จะมาจ่มอีหยังดี ว่าบ่ได้ใส่ข้าวหรอกนะ
แม่หิวข้าวเลย
แป๊บนึงกำลังโคลน
เฮาสิมาขูดตีนเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องไปขูดตารางพุ้นแหละ
ไปขูดตารางพุ้นจังบ่เปลือง
เตรียมเครื่องของลงก่อนพี่น้อง พี่ช่างอันนี้ก็มานอนอยู่นี่นะเฮ้อ หึ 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 โจรกันนะเช้าแล้วบ่ใส่บาตรนะ พี่น้อง บาตรเป็น แก้มยังไข่อยู่พี่น้องเอ้ย เฮาจะมานั่งขุดตีนเห็ดอยู่ข้างนี้นะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาขุดตีนเห็ดนำกันเด้อค่ะ ตั้งเฮาอยู่ไสบัดนี้ ขุดผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ หลายอีหลี เอาออกก่อน เห็ดกอกหลายอีหลีพี่น้อง เก็บในบ่อนเดียวพี่น้อง เห็ดกอก็ได้ โอ้ เห็ดกอก็ได้ เฮาสิอุนะที่บอก พี่น้อง หลายบ่ ของทาแม่กับน้องสาวไปหานะ โอ้ย มาขุดมาพี่น้อง บ่วงนี่แหละ อื่นบ่ถนัด ขุดตีนเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขุดตีนเห็ดค่ะ เห็ดปลวกค่ะดอกพี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่เห็ดปลวกนะพี่น้องเนาะ ทางนั้นเห็ดปลวก ทางนี้เห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย มุดจอมาพี่น้อง ถ้าไปขายนี่ก็สิได้ประมาณจัก 2 โลอยู่บ่จักพี่น้อง
ใส่แก้ว
กิโลหนึ่ง 50 พันพี่น้อง โอ้ย นี่ กิโลหนึ่งประมาณ 200 บาทพี่น้องเอ้ย
ใครอยากตำนี่เอาไป
จะบ่ฮอดซะบ่จักเนาะ จะ 100 กว่าบาทเอง
ที่เขาบอกบ่อยากใส่เกลือนี่บ่แซ่บ บ่ได้
มุดมาพี่น้อง มุดมา
มันบ่แซ่บเอาอะ
มุดจอมาพี่น้องค่ะ กล้องก็บ่อยากชัดพี่น้องเอ้ย มันถืกน้ำ ถืกอายน้ำนะ กล้องมันถืกอายน้ำ มันก็เลยบ่อยากชัด มันก็เลยมัวพี่น้อง ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังจุ่มอยู่ก็มี
ไปแม่ แม่ เอ้ย พอนะไปพู
ขุดคนเดียวพี่น้อง น้องสาว ถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่เทิงเนาะ กินข้าวกับมาม่าพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน แนวกินก็ยังเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮือน้องสาระลาวก็ไปโรงเรียนแหละพี่น้อง วันจันทร์เนาะ วันจันทร์น้องสาระลาวก็เปิดเทอมแล้ว ซื้อลงมาสองสามอย่าง เพื่อ เพื่อมีคนมาขูดซอยเนาะ
เฮ็ดนำกันแล้วมันได้กินเร็ว
ทางเงินเด้อพี่น้อง เฮ็ดนำกันมันจั่งได้กินเร็ว เฮ็ดนำกันจั่งมันได้กินเร็ว บ่แม่นจะกินเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย ย้านได้กินเร็ว เก็บอยู่ในดอนนาเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เห็ดก็ได้ กำลังจูม กำลังอันนั้นเนาะ
สามดอกใหญ่ ดอกน้อย ดอกน้อย กับดอกน้อยๆ อีกเนาะ
กำลังจูม ตั้งกล้องไกลโพดไปจากพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังแล้วก็สิไปเลี้ยงงัวพี่น้อง มื้อนี้ก็เลี้ยงงัวคือเก่า สาวเอื้อยก็สิ อาจสิแกงเห็ดหรือว่าอ่อเห็ดไว้ใส่ตู้เย็นนำนี่เนาะ อาจสิแยกดอกจูมกับดอกบานไว้เนาะ เขาเอาไว้กินยามแลงพี่น้อง เอาไว้ยามมันบ่มีพี่น้อง ยามแล้ง ยามเดือน 5 เดือน 3 เดือน 4 หั้นนะพี่น้อง เดือน 5 นะ ยามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยามมันบ่มีนั่นแหละ เดี๋ยวสิตัดไปตอนเฮาขูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย้านคลิปยาวเกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เบิ่งตอนเฮาอันนั้นแล้วเนาะ ตอนขูดแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องด้านข้างก็เอ้า เลี้ยงเป็ดใส่ลูกเพิ่นเด้ ลูกเพิ่นไปไสเบิดแล้วเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย โอ้ย ปวดเบิดเกื้องพี่น้อง <laughs> เพื่อแล้ว ปาด อันนี้จะมันยาวแท้ เฮาก็สิล้างก่อนพี่น้อง สิล้างแล้วก็สิแยกดอกจูมใส่ดอกจูม ดอกบานใส่ดอกบาน แล้วก็สินึ่ง อ้อเข้าตู้เย็น อ้อใส่ตู้เย็นหน่อยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดเบิดเกื้องนี่นั่ง โอ้ย เป็ดนี่ก็ได้ เอ้า เป็ดสาวเอื้อย มีลูกอยู่โหลหนึ่งพี่น้องเอ้ย 12 ตัวเป๊ะๆ เวอร์เลย กับไข่เศษอีกอันหนึ่ง นางงามกะ นางงาม โอ้ย ปวดเกื้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะเห็ดอันนี้ก็เห็ดก่อ เห็ดปวกโพนเนาะ ส่วนนี้ก็เห็ดปวก เห็ดปวกขะดอเนาะ เดี๋ยวสิล้างก่อนพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ่อนล้างก็ได้ โอ้ย
เหยียบไป จิหลอดสองตัว สองผัวเมีย แช่ไว้ก่อน
โอ้ยพี่น้อง ลงล่างเลยชุบๆแบบนี้วะ
แช่ไว้ก่อนแป๊บนึง
เอ้ย ลมก็มาพี่น้องเอ้ย หามุมก็ยากยาก
จะใส่อะไร เอาหม้อมาใส่ มา
ถิ่มจับถิ่มนะ จักล้างจักบ่ มันคงสิดินกับมัน ดินมันออกง่ายอยู่พี่น้อง ดินก็ได้ มันก็เลยล้างง่ายแน่เนาะ มันอยากดอกน้อย มันมุ่นไวพี่น้อง ดอกน้อยเนาะ ล้างเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือคำว่าล้างเลยพี่น้องเนาะ ล้างขี้ดินออกนะพี่น้อง <laughs> ล้างหรือว่าสูบน้ำซื่อๆวะ ล้างแฮงหลายมันก็มุ่นนะพี่น้อง ถ้ามีวันพฤหัสนำแน่ให้แก็บๆนะพี่น้อง แก็บๆเนาะ ขี้ดิน พี่น้อง ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น
เกินไป
ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่น้อง
ฮอด 5 นาที
อ้าว จุบๆ ขี้ดินออกเนาะ
วันพฤหัสถ
ามหามั่งดิ โอเคพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว เอ้ย นี่หน้าตามันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้อง